อีดอก ว่าไง เรื่องผู้ชายเมื่อคืนเนี่ย ฉันได้เบอร์เขาด้วยอ่ะ อืมคนนี้ของกูมึงอย่ายุ่งเชียวนะ อีดอกมีปัญญาหาได้แบบกูไหมฮะอีปวกอีปวกขุดเสาไฟฟ้าฮะ
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ
เฮ้ย เสียงเชี่ยอะไรวะนั่น
มีรสเนยนม รสนูเทลล่า แล้วก็รสถั่วของสคิปปี้รสคาราเมล
จะแดกเหี้ยอะไรคะ โอ้เพิ่งรู้ว่าพูดไม่ชัดอีซ่าพี่ก็รู้นี่ยะ ว่าฉันน่ะชอบแดกอะไร ผัวชาวบ้านไง พองตาย ที่นี่ไม่ใช่ที่ขายผู้ชายอีวอกที่นี่ไม่ใช่ซ่องแต่เป็นร้านขายโตเกียวหล่อนจะถามผู้ชายแบบนี้ไม่ได้ถ้าแม่รู้เข้าจะทำยังไงล่ะวะ คนนั้นน่ะ ผัวเก่ากูเอง ใคร เขา จะเอามึงละวะ สงสัยอยากโดนเบิร์ดกะโหลก ผัวเก่ามึงแล้วไง วะ
มันแบกหักแต่
เชย